สวัสดีครับ พูดว่าอะไรนะ
อะไรวันวันนี้เราจะมาแข่งกันนะ ใช่ไหมแข่งกัน
แข่ง ว่า
เพราะว่ามีเด็กเขาให้เรามาไอ้เชี่ยนี่แม่งก็
นะ
โอเค ก็เด็กเขาบอกให้พวกเรามาแข่งกันนะครับ นะ
ปะทะกันใช่ไหม
ใช่เขาบอกว่าใช้เขาบอกว่าใช้ตัวอะไรก็ได้นะในการแข่งโอเค ไปเดี๋ยวเราแยกย้ายกันเข้าไว้นี่ไปนะ
โอ๊ย
เฮ้ยซานนายอยู่ไหนอะ
อืมบอกให้โง่ดิเขาแข่งกันอยู่เออ
เอาเหรอโอเคโอเค
เออ
เฮ้ย กูก็ไม่อยาก มึงเล่นตัวอะไรอะ
ไม่บอก เอาเอง
ไม่บอก ไม่บอก หาวเองหาวเอง
โอ๊ย เฮ้ยเกาช่วยกูด้วยกูโดนไอ้กระดูกที่ตามล่า เนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ย
ช่วยเว้ย
ไอ้เหี้ยอยู่นะเฮ้ย
ช่วย
เออเนี่ยแหละ
เฮ้ยเขาเขา versus กันอยู่นะเว้ยอยู่อยู่ดีมึงอยู่ดีมึงมาทำอย่างนี้ได้ยังไง
เนี่ยแหละที่คิดไว้เนี่ยแหละ ทำอะไรอยู่วะ
เอ้ยพี่ซันคนเก่ง เอ้ย
อะ เจอมึงแล้ว เฮ้ยเจอ วัดหนีไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงรู้ไหม
อืม
มึงรู้ไหมไหมมาว่าตอนตอนนี้กูอยู่ที่ไหนอะ เอ้ยมึงเล่นตัวอะไรกูเล่นไพโลนะเว้ยเดี๋ยวจับเซตแป๊บ
กูเล่น Soldier เว้ย
เล่นโซเดอร์อ้า
เดี๋ยวจำไปหาด้วยความเร็วสูง
อ้าวมึงมึงคิดเหรอว่า มึงจะตีกูโดนได้อะฮะ
มึงรอ มึงรอสักครู่เดี๋ยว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  Base Jumper หน่อยอ่าเรียบร้อย
กูได้ข่าวว่ามึง trade เบสเบสจัมเปอร์มาเหรอโอ้ยเฮีย มึงนี่
หน้ามึงมาลองดูแล้วกัน
โอเคโอเคอ่ากูมาถึงแล้วอย่าให้เสียเวลา งออกมาไหนมึงจะตีหัวกู
อ่ามึง
ไหนไหนนะไหนมามามาไอ้ยิงมาไอ้ยิงมาไอ้ยิงมา
เอ้าเฮ้ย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 
อะไรอะไรอะไร ไปเพื่อนไปนายนายอย่ามาดินายอย่ามา
เฮ้ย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 
bye bye เพื่อนโอ้
เฮ้ย
bye bye
เฮ้ย
bye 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 โอ้ เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเว้ยลูกค้ามาแป๊บนึงเดี๋ยวมา
โอเค โอเค กูสัญญาว่ากูจะไม่เกลียน นะจ๊ะ แม่งเอ้ย เฮ้ย งึงึงึเอาเอา มันไม่ตายวะเออไม่ตาย ไม่ตาย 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 กูหนี
มาแล้วเฮ้ย อะไรวะ
อะไร
เฮ้ย
กู
หน่อยกูอีกแล้วใช่ไหม
กูลอยอะไร มึงตายเองอ่ะเออ
กูเห็นสกอร์อยู่
มึงตายเองอ่ะ
กูเห็น score kill streak อยู่
เอาอ่ะ โอ้
เออ
เดี๋ยวกูเปลี่ยนปืนแป๊บ
ข่วย
เชี่ยมันอยู่ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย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 
อ้าวอยู่นั่นเองรอแป๊บ
อุ้ย เอาอีกสักนัดไหมเพื่อน ไอ้เหี้ยท่าสวยสัตว์อ่ะ ไอ้เหี้ย ไอ้รอด
ไอ้เหี้ยเช็คปืนหน่อย ใช้ได้เนี่ย เออ
ทำไมมึงไม่ยิงกู
ไอ้ตูดมึงแกกูรู้ว่ามึงอยู่ไหน เอาแม่งเช็คก่อน เฮ้ย
ไอ้สัส ไอ้เหี้ย เฮ้ย กูกูเล่น spy กากมากเลยนะเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
ผ่านแล้วโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยชัยชนะครั้งแรก
ถุย
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะบอกไว้ว่าคลิปนี้พวกเราเอ่อทำแกล้งกันขึ้นมานะครับ เพราะว่า เอ่อแบบ มีเด็กคนหนึ่งเขา
ใช่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวบอกก่อนว่าฝีมือไอ้เฮียซันมันไม่กากขนาดนี้นะ <laughs> ใครใครอยากไอ้นี่ไปลองเล่นกับมันได้ <laughs> นะ
นี่เป็นละครที่เราแต่งขึ้นมาเล่นๆเป็นมุกขำๆรวมมิตรเฉยๆ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ก็อยากจะให้รู้ไว้ว่า
ก็เหมือนกับไอ้คลิป
อยากจะให้รู้ไว้ไว้ว่าพวกเรานี่แทบจะไม่เคยสู้กันเลยนะครับ
นั้นนะเออ มือฉมังกับมือโปร
เนี่ย <laughs> กูว่ายิงไม่ทันโอเค
ไปละไปไปไป
แล้วก็ ก็นะฮะคลิปนี้ก็ใครชอบก็กดไลค์ใครใครใครไม่ชอบ dislike นะครับ ใครชอบมากก็กด subscribe
ฮะ ใครไม่ชอบ dislike อ๋อใครไม่ชอบให้กด dislike เออ
เออ
กูงง ใครไม่ชอบ dislike อืม
นะครับก็ เราทำผิดพลาดประการใดหรือว่าเราไปทำตรงกับไอดอลของคนคนไหนก็ต้องขออภัยกันด้วยนะ
มีแค่นี้ด้วย
เพราะว่า พวกเราอยากทำเพื่อความเกรียนของตัวพวกเราเองนะครับก็ น่าอันนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้าย
เผยให้โลกรู้
อันนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของ Team Fortress ในเดือนนี้นะครับ อ่า ก็เดี๋ยว
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวเราก็จะมีผลผลงานอย่างอื่นมา มาเรื่อยๆนะฮะ อย่างพวกเจน cover cover อะไรเงี้ย
เยอะ ไม่มีเธอแล้ว อ้อนวอนแค่ไหน
โอเค แล้วก็ เราก็ไปครับ โอเค สวัสดีครับ เราขอเกริ่นไว้ตอนสุดท้ายนะครับว่าไอเฮียซันมันเล่น
โอเคสวัสดีครับ
ไอเฮียซันมันเล่น เอ่อ spy กากมากเลยครับ โอเค
อ้าวไอ้เหี้ย
<laughs>